ในบทนี้เราจะมาดูเรื่องของทฤษฎีควอนตัมเบื้องต้นนะครับ ที่ผ่านมาที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ฟิสิกส์1นะ ตั้งแต่กลศาสตร์เรื่อง อุณหพลศาสตร์นะเรื่องไฟฟ้าเรื่องแม่เหล็กเรื่องแสง เนี่ย นะครับเป็นฟิสิกส์ที่เราเรียกว่าเป็นฟิสิกส์แบบเดิม นะฮะ ซึ่ง เป็นความรู้ทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในช่วง ก่อนศตวรรษที่ 19 นะครับก่อนคริสตศตวรรษที่ 19 นะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะเนื้อหาหลักๆก็คือเรื่องกลศาสตร์ที่เราเรียนในฟิสิกส์1นะฮะ อุณหพลศาสตร์ที่เราเรียนในฟิสิกส์1นะ ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเรียนในฟิสิกส์2ทัศนศาสตร์ที่เราเรียนในฟิสิกส์2ส่วนกลศาสตร์ทางสถิติเนี่ยเป็นวิชาในขั้นสูงเราไม่ได้เรียนนะครับแต่ก็จะ จัดอยู่ในกลุ่มของฟิสิกส์แบบเดิมนะซึ่งเกิดขึ้นก่อน ปลายศตวรรษที่ 19 คริสตศตวรรษที่ 19 นะครับ ทีนี้ ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับนักฟิสิกส์ก็คิดว่าเรามีความรู้ทางฟิสิกส์ครบถ้วนหมดแล้วนะ ที่เหลือก็คือมาเก็บรายละเอียด เท่านั้นเอง นะ ก็คือมาเก็บรายละเอียดของเรื่องแต่ละเรื่องเท่านั้นเองแต่พบว่าเมื่อ ปลายศตวรรษที่ 19 แล้วก็ เลยมาถึงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยนะครับ มีการทดลองหลายๆอย่างที่ความรู้ทางฟิสิกส์แบบเดิมเนี่ยอธิบายไม่ได้ นะฮะ ซึ่งความรู้พวกนี้เนี่ยมันก่อให้เกิด วิชา ใหม่ๆขึ้นมานะฮะ วิชาใหม่อันหนึ่งที่เกิดขึ้นใน ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยนะครับก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพ ของไอน์สไตน์นะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดของทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ก็คือเราพบว่า แสง มีความเร็วคงตัวนะครับ ไม่ขึ้นกับการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างแหล่งกำเนิดและผู้สังเกตก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะสังเกต แสงเนี่ย จะเคลื่อนที่ยังไงจะยืนอยู่นิ่งๆจะวิ่งเคลื่อนที่ยังไงก็แล้วแต่จะพบว่าแสงมีความเร็วคงตัวเสมอนะตรงนั้นเป็นจุดเริ่มของทฤษฎีที่เราเรียกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เรียนเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพในฟิสิกส์2นี้ อีกด้านหนึ่ง นะครับเป็นการศึกษาปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบนะใน ระดับอะตอมหรือเล็กกว่า เกี่ยวข้องกับ ระบบ ใน ระดับ อะตอม นะครับ หรือ เล็กกว่า นะฮะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ 4 อย่าง ต่อไปนี้นะครับก็คือการแผ่รังสีของวัตถุดำ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะปรากฏการณ์คอมตันและการทดลองของดาวิสันกับเจอร์เมอร์ ปรากฏการณ์เหล่านี้เมื่อมีคนศึกษาแล้วก็พัฒนาทฤษฎีที่อธิบายเรื่องพวกนี้จนในที่สุดเกิดเป็นทฤษฎี อีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า ทฤษฎีควอนตัมนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะพูดถึงในที่นี้นะครับ หลักการพื้นฐานของทฤษฎีควอนตัมก็คือเราพบว่า อะไรก็ตามที่เราเคยคิดว่ามันเป็นคลื่นเนี่ยนะครับ มันมีสมบัติของความเป็นอนุภาคอยู่ในตัวมัน และในอะไรก็ตามที่เราเคยคิดว่ามันเป็นอนุภาคเนี่ยนะครับ มันก็มีสมบัติของความเป็นคลื่นอยู่ในตัวมันเช่นเดียวกัน นะครับ ประเด็นแรก นะก็คือเราพบว่า แสงเนี่ยนะครับซึ่ง เราพูดมาตลอดนะครับว่าแสงเนี่ย เป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้ามีการทดลองที่ยืนยันว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตั้งแต่หลักของฮอยเกนนะที่เราพูดถึงไปแล้วการทดลองช่องเปิดคู่ของยัง จนมาถึงทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์ที่ยืนยันว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อแสงเป็นคลื่นถ้าลองเทียบกับกรณีของคลื่นน้ำนะครับ คลื่นก็จะเคลื่อนที่ไปในตัวกลาง อย่างต่อเนื่องในกรณีของแสงแสงไม่ต้องการตัวกลางก็จริงแต่มันก็เคลื่อนที่ไปในที่ว่างอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราคิดว่ามันจะส่งพลังงานและโมเมนตัมอย่างต่อเนื่อง ตามธรรมชาติของคลื่น นะครับ แต่จากการทดลองที่เกี่ยวข้องหลายๆอย่างนะจนในที่สุดเรื่องของ Photoelectric Effect นะครับซึ่งคนที่อธิบายเรื่องนี้คือไอน์สไตน์ นะพบว่าไอน์สไตน์อธิบายว่าแสงเนี่ย มีสมบัติเป็นอนุภาคด้วย เวลาเราพูดว่าแสงมีสมบัติเป็นอนุภาคเนี่ยความหมายของมันคือมันมีการส่งผ่านพลังงานและโมเมนตัมแบบเป็นก้อน ในลักษณะคล้ายๆกับที่เราโยนก้อนหินนะหรืออนุภาคอะไรสักอย่างที่เคลื่อนที่ไปเนี่ย มันจะมีโมเมนตัม เป็นก้อนก็คือวิ่งไปพร้อมกับตัวก้อนหินนี้ นะครับ มันไม่ได้ค่อยๆส่งผ่านไปในที่ว่างเหมือนอย่างกับคลื่น แต่มันจะวิ่งไปพร้อมกับก้อนหินอย่างนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่ามันมีพลังงานและโมเมนตัมเป็นก้อน ทีนี้ไอตัวก้อนพลังงานเนี่ยนะครับไอน์สไตน์เรียกชื่อมันว่าโฟตอน สังเกตนะครับ โฟตอนมาจากคำว่า photo แล้วเติมคำว่า on เข้าไป อะไรก็ตามที่ชื่อของมันมีชื่อเป็น on on อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ แสดงว่าความเป็นอนุภาคของมัน นะ ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะในทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็คือบอกว่าพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัวจะมีค่าขึ้นอยู่กับ ค่าความถี่ของแสงของแสง นะ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ ประกอบเป็นโฟตอนตัวนั้นนะครับ ตามสมการ E เท่ากับ hf นะฮะและโมเมนตัม ของโฟตอนจะมีค่าเท่ากับ h ส่วนแลมดา สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าเราบอกว่าโฟตอนมีสมบัติเป็นอนุภาค แต่เมื่อเราคำนวณพลังงานของไอ้ก้อนพลังงานของแสงหรือของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือของโฟตอนเนี่ยนะครับ เรากลับใช้สมบัติความเป็นคลื่นของมันมาคำนวณคือ ความถี่ f และแลมดาคือความยาวคลื่น เรื่องนี้คือสิ่งที่ แม้แต่ฟิสิกส์ในปัจจุบันนักฟิสิกส์ในปัจจุบันก็ยัง อธิบายได้ไม่เคลียร์มากนักว่า มันหมายความว่าอะไร คือ ทำไม มันถึงใช้สมบัติของทั้งสองอย่างพร้อมกันนะครับ แต่จะยังไงก็แล้วแต่อันนี้คือผล ที่สอดคล้องกับการทดลอง เพราะนั้นเราจะยกไปใช้เลย อีกตัวหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในที่นี้คือค่า h นะครับ เราเรียกค่า h นี้ว่าค่า คงตัวของพลังค์ซึ่งมีค่าเท่ากับ จริงๆประมาณนะครับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาที นะฮะค่าคงตัวของพลังค์นี่เป็นค่าคงตัว เราเรียกว่าเป็น fundamental constant อันหนึ่งในธรรมชาติเหมือนกับ ความเร็วแสง นะครับหรือค่า K ถ้ายังจำได้ตอนที่เรียน อุณหพลศาสตร์ ค่าคงตัวของโบสมานนะครับก็เป็นค่าคงตัวพื้นฐานในธรรมชาติอันหนึ่ง นะครับ ทีนี้เมื่อเราบอกว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่ง แสงซึ่งตอนแรกเราบอกว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีสมบัติของความเป็นอนุภาค นะครับ เราก็พบว่าในทางกลับกัน สิ่งที่เป็นอนุภาคอย่างเช่น อิเล็กตรอน นะฮะ อิเล็กตรอน นะครับโปรตอน นิวตรอน หรือแม้แต่อะตอม นะฮะทั้งอะตอมอะตอมไฮโดรเจนอะตอมฮีเลียม อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถมีสมบัติของความเป็นคลื่นได้ด้วย สมบัติของความเป็นคลื่นของอนุภาคพวกนี้แสดงออกในรูปของการแทรกสอดและเลี้ยวเบน ก็คือในปรากฏการณ์บางอย่างนะครับ เราจะอธิบายได้ก็ต่อเมื่อเรามองว่าอนุภาคพวกนี้เนี่ยนะครับเวลามันเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันมีสมบัติของความเป็นคลื่นปรากฏขึ้น นะ คลื่นที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคพวกนี้เราเรียกชื่อมันว่าคลื่นสสารหรือ matter wave ซึ่งความยาวคลื่นของคลื่นสสารเนี่ย เขียนออกมาได้ด้วยความสัมพันธ์คล้ายๆกับสมมติฐานที่ไอน์สไตน์ตั้งไว้ก็คือในกรณีที่ของไอน์สไตน์เนี่ย บอกว่าโมเมนตัมของ คลื่นจะมีค่าตามสมการนี้ นะจะเห็นว่าถ้าเราย้ายค่า P นี่เป็นสมบัติของอนุภาคใช่ไหมฮะสมการนี้บอกเราว่าสมบัติความเป็นอนุภาคของคลื่นอธิบายได้จากสมบัติความเป็นคลื่นของตัวมันเองคือแลมดา ทีนี้ถ้าเราย้ายแลมดาขึ้นไปเอา P ลงมานะฮะแล้วมาดูในสมการนี้ จะเห็นว่ามันบอกเราว่าสมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาค อธิบายได้ด้วยความเป็นอนุภาคของตัวมันเองก็คือโมเมนตัม นะฮะเพราะฉะนั้นความยาวคลื่น ของคลื่นสสารที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคพวกนี้ นะฮะจะคำนวณได้จาก h ส่วน p ค่าความสัมพันธ์นี้มีชื่อเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ของเดอบรอยนะ ตั้งชื่อตามชื่อของหลุยส์เดอบรอย นะฮะ คนที่เสนอ สมมติฐานของคลื่นสสารตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูปรากฏการณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ การกำเนิดของ ทฤษฎีควอนตัม นะฮะ อย่างที่บอกแล้วมันมีปรากฏการณ์อยู่ 3-4 ปรากฏการณ์ที่สำคัญนะที่เกี่ยวข้องกับ การเกิดขึ้นของทฤษฎีควอนตัมปรากฏการณ์แรกเลยซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของ ทฤษฎีควอนตัมเนี่ยนะครับก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการแผ่รังสีของวัตถุดำ เรื่องของการ แผ่รังสีของวัตถุดำ ในการแผ่รังสีของวัตถุดำเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับ การแผ่รังสีของวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่า0 เคลวิน เราพบว่า วัตถุอะไรก็ตามที่มีอุณหภูมิสูงกว่า0 เคลวินเนี่ยจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมารอบๆตัวมัน นะครับ ตัวเราเองที่นั่งอยู่อ่านหนังสืออยู่หรือว่าทำงานอยู่เนี่ยนะครับก็จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในย่านที่ตามองไม่เห็น ถ้าอยากจะดูการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านที่ตามองเห็นก็อย่างเช่นหลอดมีไส้ นะ ถ้าเราเปิดไฟใช้หลอดมีไส้เนี่ยเราผ่านกระแสเข้าไปในไส้หลอดแล้วมันร้อนพอมันร้อนเสร็จมันก็จะแผ่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาซึ่งอยู่ในตาย่านที่ตาเรามองเห็นก็คือเกิดเป็นแสงสว่างนั่นเองนะครับ การแผ่รังสีของ วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่า0เคลวินเนี่ยนะครับ เราเรียกชื่อว่ามันเป็น thermal radiation นะ ซึ่ง สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุ ที่แผ่รังสีแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของวัตถุ นะ แต่มันมีผลการทดลองอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาพบว่า วัตถุอะไรก็ตามที่มีความสามารถในการดูดกลืนคลื่นที่ความยาวคลื่นหนึ่งได้ดี จะมีความสามารถในการแผ่รังสีที่ความยาวคลื่นนั้นได้ดีด้วย หมายความว่า สมมติว่ามีวัตถุอันหนึ่งที่สามารถดูดกลืนแสงในย่านสีแดงได้ดี เมื่อเราทำให้มันร้อนขึ้น มันก็จะแผ่รังสีในย่านสีแดงได้ดีด้วย นะครับ นักวิทยาศาสตร์ เมื่อศึกษาเรื่องนี้ก็เลย คิดว่าถ้าเราสามารถหาวัตถุในอุดมคติขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ ที่สามารถดูดกลืนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ในทุกความยาวคลื่น นะครับ มันก็หมายความว่ามันจะแผ่รังสีได้ดีในทุกความยาวคลื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างวัตถุในลักษณะนี้ เราก็สามารถจะศึกษาการแผ่รังสี หรือ thermal radiation ในทุกความยาวคลื่นได้พร้อมๆกันนะครับ เราเรียกวัตถุที่ดูดกลืน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ดีในทุกความยาวคลื่นเนี่ยนะครับว่า วัตถุดำ หรือ black body เหตุที่เราเรียกมันว่า black body หรือวัตถุดำก็ตรงตัวนะครับ สีดำคือสีที่ ดูดกลืนแสงทุกความยาวคลื่น นะเวลาเราเข้าไปในที่มืดก็คือไม่มีแสงออกมาเนี่ย หมายความว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีแสง ออกมาในทุกความยาวคลื่น เราจึงเห็นมันเป็นสีดำ เราจึงเรียกวัตถุที่ดูดกลืนแสงในทุกความยาวคลื่นว่าวัตถุดำ ถ้าเราฉายแสงลงไปที่วัตถุดำเนี่ย สิ่งที่เราจะมองเห็นกลับมาก็คือเห็นเป็นสีดำๆ เพราะว่าแสงถูกดูดกลืนไปหมด ไม่มีแสงไหนที่สะท้อนออกมาเลย นะครับ